คุณอยากรำ R เป็นคลิปนี้มีสอนแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับ เป็นร้านไมจัดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการ boost เอ ฟ พี เอส และโปรแกรมช่วยเล่นสำหรับไม้และมีดนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ สามารถกดดูได้ที่หน้าโปรไฟล์และใต้คลิปเลยนะครับสำหรับลิงก์ร้านไมจัดนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นรำ R กันเลยครับผมสำหรับปุ่มกดรำ R นะครับ ให้เรา กดคลิกซ้ายนะครับหนึ่งทีตามด้วยปุ่ม R แล้วก็ Shift Space Bar คลิกขวาค้างนะครับผมมาทำให้ดูนะปึ๊บอ่ะดูนะครับปึ๊บ นี่ครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะ ปึ๊บผมปล่อยทุกอย่างนะมันจะ emote อัตโนมัติอ่ะถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคือ ถูกนะครับผม แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งอีกถ้าถ้าขึ้นเป็นถีบเนี่ยแสดงว่าเราต้องกดผิดพลาดจังหวะไหนจังหวะหนึ่งนะครับเลยกลายเป็นถีบเนาะแต่ก็ยังจะติดลำอยู่นะครับแต่ข้อเสียนะครับมันจะทำให้ไม้คีหัวง่ายขึ้นนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการกดอ่ะเดี๋ยวผมให้ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ คลิกซ้าย ปุ่ม R นะครับ R เนี่ยจะกดกี่ทีก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องมาจบที่ Shift Space Bar คลิกขวาค้างนะครับอ่ะดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะ emote อัตโนมัติปั๊บนี่นะครับสำหรับลำ R นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ